มันคือว่าอันถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่
บ่แล้วมาถ่ายเอาคนยำหน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่อยเป็นตาถ่าย
เตี้ย เดี๋ยวก็ไปปลูกข้าวโพดอีกคุณจับหน่อไม้ส้ม
เพิ่นก็ได้สิไปอีก
ใส่หมวกกับต่างประเทศที่
<laughs> เฮ็ดดีคือหยังเด้อล่ะ คนเบิ่งดีคือหยังเด้อล่ะ
คนหัวขวนแล้ว
เออเฮ็ดหมวกคนหมวกกันแหล้วคนเบิ่งดีเด้อล่ะ
เตี้ย
ทำหน่อไม้ส้มคนก็เบิ่งดีคือกัน
อืม อืม
ยายนำหน่อไม้ส้มยายขยัน ออกจากเฮ็ดข้าวโพดก็มายำหน่อไม้ส้ม
ไปไทยอ่ะเนาะหมวกเจ้า <laughs>
<laughs>
ว่าว่าเอากันฝนด้วย
คนเบิ่งดีคือหยังเด้อหมวกซิ่งซิ่ง
เตี้ย หมวกจริง
หมวกซิ่ง
กันฝนไม่รีเดี๋ยวยันฝนตกค่ำเด้อ
อืม
โอ้ย
เมื่อใดสิออกไปป่าข้าวโพดอีกบัดนี้
ว่ามื้ออื่นสิได้ไปบ่
คันฝนบ่ตกออกไปแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวมาจอดไว้แถวนั้น
เออจอบอยู่แถวนั้นเตะ
จอดไว้แถวป่าข้าวโพดแล้วข้าวโพดงาม ข้าวโพดเริ่มงาม
อื้อหือ
งามดีเดะล่ะข้าวโพด
อ่ะมันงามอยู่มันยังบ่ต้นใหญ่ บ่เขียวเนาะ
โอ้ยมันก็เขียวปานนั้นล่ะ
อ่อนๆบ่เขียวปื้อคือของอีกุนหวะ
โอ้ยก็คือกันนั่นล่ะงามอยู่
บ่ของอีกุนมันเขียวปื้อเด้
อืม
ได้ปุ๋ยดีกว่าของกูเนาะ
ได้ปุ๋ยซื้อแพงกว่าว่าติ
เออ
<coughs> ได้ปุ๋ยซื้อแพงเด้ก็ต้องงามกว่าตั่ว
อืม เขียวปื้อๆอยู่บัดนี้ผู้ผัวแฮ่งเที่ยวเว้ากูเนาะโอ้ย
อืม
ปลูกที่ก็เบิ่งต้นข้าวโพดใส่กันแหน่เด้อว่าสิว่าอยู่
อืม
ของเพิ่นยังต้นน้อยบ่ท่วงแต่ของเราเนาะ
โอ้ยของแม่นอยู่สนทางของเจ้างามกว่าอยู่
อืม แฮ่งปลูกที่บัดนี้
อืมทั้งยำหน่อไม้ส้มทั้งเว้าเรื่องข้าวโพด
บ่ที่แต่ แต่ระยะหรอวะ
อืม
ระยะเพิ่นห่างกว่าอยู่ อันนี้ศอกๆเนาะ หัวปลูกหมวกสิ่งคนเบิ่งดีติ
อืม
<laughs> อยาก
หมวกซิ่งคนเบิ่งดี มื้อใดไปป่าข้าวโพด
ของแปลกๆเนาะ
<coughs>
<coughs> ว่าสิไปมื้ออื่นนี่ล่ะไปฉีดบง สิได้ไปบ่คันฝนตกบ่ไปแล้ว
ฝนตกก็ไปแม่นบ่ ไปยามแลงตั่ว
แล้วก็สิไปเฮ็ดข้างอันนั้นมันแล้วอยู่
ค้างอิหยัง
ว่าสิปลูกบักอันบวบนี่ล่ะ เฮ็ดข้างไว้หั่น
โอ้ยปลูกโลดแหน่
เนาะ กับสิปลูกอัน บักน้ำบักแหนมนำ
อืม หม้องมันว่างๆปลูกไปเลย
เออบักน้ำนำคนละส่วนหั่นดอก ให้มันปนกันอยู่นี่ล่ะซั่น
โอ้ยเฮ็ดไปปนกันอยู่หั้นก็ยังปลูกปนกันนะ
ขี้ขี้คร้านเฮ็ดเนาะ
ปีนี้บ่ได้ปลูกแหมคันได้ปลูกกันอยู่หั้นงามคักหั้นแหล้วปีนี้รกหลายเฮ็ดบ่ทัน
เตี้ย เตี้ย
เฮ็ดหลายอย่างจักสิเฮ็ดหยังแหน่บ่ได้ปลูก ปกปีกินลงไปบักบวบ
เออเจ้าของมันบ่กินดอกว่า
เอาบักเอฟ
อืม
อืม โอ้บักเอฟมาให้หั่นนี่
พู้นน่ะ เอฟเลยหน่อใหญ่เลย
เจอให้หลายดีเนาะ
หลายพู้น เต็มกะละมังแล้ว แช่น้ำไว้ติบัดทีนี้
แช่น้ำไว้
จังได๋เขาเจ้าสิว่ามันยาใส่หมวกบ่เนาะนี่เนาะ